สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ และสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel สวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุ้ยมารีวิวเลี้ยงบอนสีนะคะ วันนี้นุ้ยมาให้ดูข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างบอนสีเจ้าพระยานาหมื่นกับ บอนสีอสงไขยนะคะ เขาคล้ายกันมากเลยค่ะ แต่ว่าคนละชื่อกันนะคะ นี่คือบอนสีเจ้าพระยานาหมื่นค่ะ นะคะ ใบเขาจะไม่มีป้ายนะคะ ไม่มีป้ายสีเขียวนะคะ และนี่คือบอนสีอสงไขยค่ะ เขาจะป้ายด้วยสีเขียวทุกใบนะคะ ฟอร์มนี้คือฟอร์มยังต้นยังเล็กอยู่นะคะ ฟอร์มนี้คือต้นยังเล็กอยู่ยังกัดสีไม่เต็มใบนะคะ บอนสีอสงไขยนะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะ จะเป็นบอนสีใบด่าง สีพื้นใบเป็นสีขาวเขียวมีเม็ดเป็นสีชมพูเม็ดใหญ่นะคะ กระจายทั่วใบ เป็นบอนมีหู มีสีชมพู สะดือสีชมพูกระดูกใบเส้นเป็นสีขาว ก้านมีสีเขียว ลักษณะเด่นคือมีสีเขียวเข้มป้ายตามใบนะคะ แล้วก็มีหูใต้ใบนะคะ บอนสีอสงไขยเป็นบอนสีที่ผ่าแผลงมาจากบอนสีเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ทำการผ่าโดยคุณมงคลศิริวัฒน์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ใบมีป้ายสีเขียวนะคะ แล้วก็ น้องมีหูใต้ใบนะคะ นี่คือฟอร์มที่ยังเล็กอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะคะ กับเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ส่วนราคา ราคาก็ต่างกันนะคะ ราคาของอสงไขย ราคาเขาจะสูงกว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ เพื่อนๆซื้อเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ จะมีรอยป้ายสีเขียวแบบนี้ที่ใบนั่นคืออสงไขยนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อนาคตนุ้ยมีบอนสีกว่าร้อยสายพันธุ์มาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเลี้ยงบอนสีไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ